โอ้ย โอ้ย โอ้ยมื้อนี้บรรยากาศ โอ้9 โมงเนี่ย สงสัยแด้นี่ฮอดโมงฮอดยามได้เด้นี่ ห่วยจักขาแล้ว โอ้ครบแล้วบ่โอเคโอเค เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป โอ้ยฮอดโมงฮอดยามหาเงินหาคำเนี่ย
เอาแม่สิไปไสแต่เช้าแท้แม่
กูสิไปหาหน่อไม้เขามาทาไปหาหน่อไม้นำกัน
เอ้าไปหาหน่อไม้ยังคือบ่มีเสียม
เว้ยมึงไปหาตอบหรอกฟ้ามันสิสวยฝากไปหาหน่อไม้
โอ้ยเอ้ยจะสิเชื่ออีแม่หันแล้วไปดินไพ่
เอ้าเจ้าคือว่าจั่งซั้นเฮ้ย อีแม่เลาก็ไปหาหน่อไม้อีหลีบ่จัก
เจ้าเชื่อข้อยโลดนะเฮ้ยถ้าเบิ่งโลดว่าอีแม่นำมาเจ้าสิบ่เห็นหน่อไม้พ้อหน่อ
เดี๋ยวเลามาข้อยสิท่าเบิ่งเฮ้ย
สากมาสากมา
เอาคักแท้
ว้ายบางนี้มันก็สากอันนี้แท้เนาะ
เอาตัดตัดตัด
กูจะได้เรียนอยู่บ่เนาะ
เอาจ้ะ
เอาตัดตัดเอา แน่ตามตาม
อืม
ตามนะตาม
โอ้ยคนบ่มีก่อน
จะบ่มีบ่ มาติ
โอ้ง่ายๆมากพอดี
เอา มาตีมาตี
มามามา
พวมขาดขานี่มามามา
โอ้ยก็จังว่าฟ้ามาอีเด้เพื่อสิตัวลูกได้แกงหน่อไม้อยู่เฮือนใส่บักบัวยังบ่ได้กิน เด่นอย่างเดียวนี่เด่นแข้งแต่ว่านี่ โอ้ยมามามาขั้นไม้ขั้นมืออยู่นี่
เอาเนาะ แกงหน่อไม้ใส่บักบวยพุ่นเนาะจ้ะเนาะ เอาคือบ่ยายแล้วเนี่ยยายไม่ติ
ยายไหมยายไหม
โอ้ย
โอ้ย
เอายายยายโอ้สิเป็นยายไผไหวเนาะ
โอ้ ไว้ดีป่ะ
สิติจังไง
เอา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 
ตาย
โอ้ อุ้ยเอาแม่ที่เจ้าเลย
โอ้ยเฮาบ่จักสิติ่มดอกมีแต่บักโบย
โอ้ทางนั้นทิมบักบุย ทิมมาตีบักเทาฮะ
หัว เมื่อวานสันเนาะ ก็มีแต่บักแอดนี่แหละโอ้เล่นดอก
เอ้า กูบอกยังผิด
ของเจ้าว่าเราเฒ่า ถิ่มลงมามีแต่ผักแอดต้องก็เครียดให้เจ้า
เอ้า บักเทากับบักยาหันเด้ ทีมมาใส่กูว่าบักแอดกูบอยทีมมาบักเทาทีมบักแอดใส่กู
โอ้ยยายมื้อวานนี่ข้อยกายมาคือเห็นลูกไผ่อยู่กินเบียร์อยู่หั่นกินกับผู้ใดล่ะผู้บ่าวบ่
อัน กูหาว่าแล้วลูกไผ่กูหันมันบ่ซัดบ่ซื้อกับลูกกูนะมันแดกเด่นสู้ได้อีนี่นี่เบิ่งคักแล้วเขามาเรื่องลูกไผ่นี่มันยาวกูบ่มึน
ລູກໃພ້ເຈົ້າຫຼິ້ນເບົາ ກ່ຽວຫຍັງກັບຂ້ອຍ?
โอ้ยกูก็เว้าอีซื่อดอกบ่อยบ่สู้ฟังลูกไผ่กูมันซัวลูกไผ่กูมันซัวซัวซัวบ่ดี
เว้าแล้วว่าซัวซัวซัวเศร้าดอก สิมาหากูเครื่องก่อนฝนตก
หัวจะฟ้าออกไปกูจะแข่งเดี๋ยวนี้กูละ2แอดเนี่ย
โอ้ย บ่ขอยสิฟ้าวเมือกู้เครื่องฝนตก
แน่ยังมึง
โอ้ยยายเอ้ยข่อยก็ลืมกูเครื่องก็ไปกันเด้อ
เอ้าบัดนี้2แอดกูข้างโคกบ่ได้เงินพ่อกีบ
โอ้ยหม้องกูนี่เอาไปใส่แขขาดเบิด เอ้าเป็นผู้ใดฝ่าวฟังบัดนี้ เอาอีแม่ตัวหั่น
โอ้ยลูกเอ้ยเขาจะเว้าสู่แม่ฟังเขาบอกว่าเมียมึงหันเป็นได้กินเหล้ากับผู้บ่าว 3-4 คนเมื่อวานนี้ตอนแรกเขาเห็น
เอาแม่เมียข่อยแล้วก็บ่เป็นปานนั้นติแล้วก็ไปกินเหล้ากินเบียร์สังสรรค์กับหมู่ธรรมดาหั่นล่ะแม่
เสื้อแม่โดดหน้าดูเอ้ยเมียมึงหันจะได้กันเป็นติดสาวแท้พ่อป้าป้าดูเอ้ยป้าโดดสิให้ไหมเมียหัน
เอาแม่เจ้าคือบ่ฟังเหตุผลแหน่บางเทื่อทุกสิ่งทุกอย่างที่แม่คิดอาจสิบ่เป็นความจริงก็มีแม่
เออมึงบ่เชื่อแม่ละก็แล้ว
โอ้ยอุกใจเด้แต่ละมื้อแต่ละวันมีแต่เรื่องอุกหมุกอุกใจเมียก็ฮักแม่ก็ฮักจักสิเฮ็ดจั่งใดโอ้คิดบ่ออกบ่เข้าโอ้ยหากินเหล้ากับหมู่กับเพื่อนก่อนวะ
เมาเหล้านี่คนกินก็เมาหมากินก็เมากูนี่ก็เมาเอาเราแห่งติดเข้ามานี่เอ้าบักเซียว
กูนี่ละ
มึงเคี้ยวมึงโหยมันจะใส่วะ
เดี๋ยวกูมีปัญหากลุ้มใจว่ะ
มึงมีปัญหาหยังมึงบอกกูนี่
กูกลุ้มใจเจ้าเดี๋ยวกูกินเหล้าเดี๋ยวกูบอกสู่ฟังเดี๋ยวกูมีปัญหาในครอบในครัวเมียกับแม่กูบ่ถือกันเสี่ยว
โอ้ยมันสิไปยากอีหยังซ้ำนี่
โอ้ยเสี่ยวสำหรับกูนี่ยากเว้ยกูแก้ปัญหาบ่ได้คิดหยังบ่ออกบ่เข้าเลยเสี่ยว
โอ้ยมันสิยากอีสังขาแม่บ่สองอันแต่มันต้องมีวิธี
ฮะมันมีวิธีใดเสี่ยวบอกกูแหน่
มึงฟังกูเด้อขั้นที่หนึ่งมึงฝนเมธขั้นที่สองมึงไปบอกเมียบอกแม่มึงให้เมียกับแม่มึงทำดีน้ำกัน7 มื้อ
โอ้เข้าใจเข้าใจเสี่ยวเดี๋ยวกูเสียตามมึงบอก
ໂອ້ຍ ເງິນກໍບໍ່ມີຊື້ເບຍເວີຍ ກິນແຕ່ເຫຼົ້ານີ້ແຫຼະ. ເອົ້າ ສ່ຽວ ມາກິນເຫຼົ້ານຳກັນນີ້.
ກິນໂລດສ່ຽວ ກູກິນບໍ່ໄດ້ ກູກຸ້ມໃຈ ມາຫຼິ້ນນຳມຶງຊື່ໆ.
ຄັນກິນບໍ່ໄດ້ກໍມານັ່ງນຳກັນຊື່ໆກໍໄດ້ສ່ຽວ. ມາ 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 ສ່ຽວ ມາ ມາ. ກຸ້ມໃຈຫຍັງ ກໍຈັ່ງວ່າຄອບຄົວມຶງກໍອົບອຸ່ນຢູ່.
ໂອ້ຍ ຊິອົບອຸ່ນອີ່ຫຍັງເດ ແມ່ຍ່າກໍປາກປາແດກ ຫາຕັ້ງແຕ່ເລື່ອງໃສ່.
ມັນບໍ່ມີຫຍັງດອກຕິສ່ຽວ ບາງເທື່ອລາວກໍມີເຫດຜົນຂອງລາວກໍມີ.
ໂອ້ຍ ເຫດຜົນອີ່ສັງ ແຕ່ລະມື້ຫາຕັ້ງແຕ່ເລື່ອງໃສ່.
ຄັນບໍ່ດີກໍປະມັນຕິສ່ຽວ.
ກູຊິປະຈັ່ງໃດສ່ຽວ ຜົວກູ ກູກໍຮັກ.
ອໍ ກະຊັ້ນກໍແລ້ວແຕ່ມຶງ ຊິຫາກິນເຫຼົ້າຕໍ່ກູ. ໂອ້ຍ
ຊັ້ນກູເມືອກ່ອນເດີສ່ຽວ.
ເອີ ໂຊກດີ ໂຊກດີ.
ຫາໃສ່ໝ້ອງກໍໄວ້ ຄ່ຳມາລະ. ໂອ້ຍ ຫາສາກໝ້ອງກ່ອນ ຄືຫຍຸ້ງແທ້. ໂອ້ຍ. ເຮີ້ຍ ເຈົ້າມີເລື່ອງຫຍັງຄືຟ້າວແທ້ເຮີ້ຍ?
ໂອ້ຍເອີຍ ອີ່ແມ່ລາວຫາເວົ້າຕັ້ງແຕ່ພື້ນຂ້ອຍ ເວົ້າແຕ່ເໜືອຫາໃຕ້ ຈະບໍ່ມີໜ້າຊິໄວ້ເດ້.
ເຮີ້ຍ ຄັນຈັ່ງຊັ້ນບໍ່ຍາກດອກ ຈັ່ງໃດກໍຕາມຊ່າງ ຂ້ອຍຊິຂ້າອີ່ແມ່ຖິ້ມໃນ 7 ມື້ນີ້. ມີແຕ່ໃຫ້ເຈົ້າທຳຄວາມດີກັບອີ່ແມ່ໃນ 7 ມື້ ຫຼັງຈາກນັ້ນຂ້ອຍຊິເອົາໄປຂ້າຖິ້ມ.
ເອີ ໄດ້.
ອ່ະ ຄັນຈັ່ງຊັ້ນກໍໄປຫາໜຶ້ງເຂົ້າຊະເຮີ້ຍ ຂ້ອຍຊິໄປໃສ່ມອງກ່ອນ ມັນຄ່ຳລະ. ແມ່ ຂ້ອຍມີເລື່ອງຊິປຶກສາກັບເຈົ້າ.
ປຶກສາຫຍັງລູກ?
ຄຳທີ່ແມ່ເວົ້າໃນຕອນນັ້ນ ລູກໄດ້ຄິດທົບທວນແລ້ວແມ່. ລູກຄິດວ່າພາຍໃນ 7 ວັນ ລູກຊິຂ້າເມຍຖິ້ມຊະ. ແຕ່ໃນ 7 ວັນ ໃຫ້ແມ່ທຳດີກັບເມຍລູກໃຫ້ເດີແມ່.
ຫວຍ ເອົາຈັ່ງຊັ້ນດີບໍ່ລູກ? ອ້າວ ຄັນຊັ້ນກໍເອົາຈັ່ງຊັ້ນແຫຼະ.
ແມ່ ລູກຊິຊັກເອງ.
ບໍ່ ບໍ່ລູກ ແມ່ຊິຊັກເອງດອກ.
ບໍ່ເປັນຫຍັງດອກແມ່ ລູກຊິຊັກເອງ.
ບໍ່ ບໍ່ລູກ ແມ່ຊັກເອງດອກລູກ ແມ່ຊັກເອງ ເຈົ້າໄປໜຶ້ງເຂົ້າຊະລູກ ແມ່ຊິຊັກເອງ. ໂອ້ຍ ລູກໃພ້ ແມ່ຊິໜຶ້ງເອງດອກເຂົ້ານີ້.
ລູກຊິເຮັດເອງດອກ.
ແມ່.
เฮ้ย เจ้าผลมีดเฮ็ดหยัง
เฮ้ย มันครบ 7 มื้อแล้วเด้ จั่งใดก็อยาก ข้อยว่าข้อยสิฆ่าอีแม่เด้บัดนี้
โอ้ยเฮ้ย เจ้าบ่ต้องฆ่าเลาดอกอีแม่หั้น 7 มื้อมานี่เลาดีดี
แม่นบ่เฮ้ย เลาดีปานนั้นอีหลีบ่เฮ้ย
ห่วย นะแม่ว่าเซาซะผลมีดนี่หั่น
เอ้า สิให้เซาจั่งใดแม่
ละ มื้อโตเว้าหั่นแม่ว่าให้โตเปลี่ยนใจซะ อีนางนี่ 7 มื้อมาเฮ็ดเวียกดีดี บ่ได้ไปไส บ่ได้ไปกินเหล้ากินเบียร์ทางใด เฮ็ดเวียกเฮือนเวียกซานดีได้ลูกเอ้ย เนาะอีนางเนาะ เฮ็ดเวียกดีดี แต่ว่าลูกไผข้อย
แม่เลาหั้นดีดี เวียกเฮือนเลาก็อยู่เฮ็ดซ่อยข้อย ไผเลาก็บ่ไปหลิ้น อย่าสู่ฆ่าเลาเถาะ
หล่าเอ้ย มีแต่ว่าอีนางมันเฮ็ดเวียกดี อย่าสิฆ่ามันเด้อ เนาะอีหล่าเนาะ เฮ็ดเวียกดูคือหยังนี่ ลูกไผข้อย
เฮ้ย ข้อยไปเฮ็ดกินก่อนเด้อ
ไปติ แม่สิไปเฮ็ดซอย ไปลูก ไปเฮาไป ไปเฮ็ดกินไป
โอ้ คำที่เสี่ยวกูเว้ามันได้ผลอีหลี โอ้ย สุดยอด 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 โอ้ย